ว่าด้วยเรื่องแอนิเมชันที่โคตรจะแย่ของ Blue Lock Season 2ทำไมมันถึงทำออกมาได้แย่ขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสแรง และเป็นที่ถกเถียงกันมามากพอสมควรเลยล่ะครับ กับแอนิเมชัน Blue Lock Season 2ซึ่งในประเด็นที่ทำให้เป็นที่พูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของแอนิเมชันทุกคนก็จะมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า งานแอนิเมชันใน Blue Lock Season 2นั้น ไม่ต่างอะไรกันกับการทำสไลด์ PowerPoint แม้แต่น้อยเลยและจากภาพที่ผมได้มีการทำ insert เข้ามาให้ได้ดูกันแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะพอนึกภาพกันออกใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมหลายๆคนถึงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆเลย ก็นี่แหละครับ คืองานแอนิเมชันที่พวกเราได้ดูกันในซีซั่นนี้ และถ้าถามว่าทำไมงานแอนิเมชันมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ทำไมทางสตูดิโอผู้สร้างอนิเมะถึงทำออกมาได้แย่กว่าซีซั่นที่แล้ว ทั้งๆที่ในภาคที่แล้วเนี่ยหรือก็คือซีซั่น1เนี่ยพวกเขายังทำงานออกมาได้ดีกว่านี้เลย แล้วกระแสตอบรับก็ดีมากๆด้วยนะ มันเกิดอะไรกันขึ้นกับสตูดิโอผู้สร้างอนิเมะเรื่อง Blue Lock กันแน่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบครับ ย้อนกลับไปที่ Blue Lock Season 1เป็นอนิเมะที่ถือได้ว่าได้คะแนนรีวิวยอดเยี่ยมไปอย่างล้นหลาม แต่ได้กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีมากๆ หากอ้างอิงจากเว็บไซต์ IMDb เราจะเห็นได้ว่า Blue Lock Season 1เนี่ยได้คะแนนคำวิจารณ์ไปถึง 8.2 เต็ม 10 ต่อการรีวิวทั้งหมดจำนวนกว่า 16,000 user กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องไหน ที่ได้กระแสตอบรับจากสังคมไปในทิศทางค่อนข้างดี เขาก็จะต้องอัดฉีดงบประมาณเข้าไป เพื่อทำให้อนิเมะเรื่องนั้นมันขายได้มากยิ่งขึ้น หรือต้องไม่แย่ไปกว่าภาคก่อนๆอยู่แล้ว แต่มันก็ใช้ไม่ได้กับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ เพราะว่าภาคที่ 2 นี้เขาแย่กว่าภาคที่แล้วมากเลยทีเดียวครับ คุณภาพของงานแอนิเมชันมันค่อนข้างลดลงอย่างเห็นได้ชัด มีการใช้ภาพนิ่งจำนวนมาก จนแทบไม่มีฉากการเคลื่อนไหวอะไรเลย มันจะมีเพียงแค่เอฟเฟกต์แบบนี้เพิ่มขึ้นมา เป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ ส่งผลให้กับเหล่าคนดูเกิดความรู้สึกเหมือนกับการนำเสนอสไลด์โชว์หรือการทำ PowerPoint ส่งงานอาจารย์ และเกิดเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชมอะไรประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงบางคนที่ตั้งตารอคอยซีซั่น2 นี้ ก็ยังรู้สึกผิดหวังกับงานแอนิเมชันไปเลยก็มีเช่นกันครับ แม้ทางสตูดิโอแอนิเมชัน8 บิตผู้ที่ผลิตแอนิเมชันเรื่อง Blue Lock จะยังไม่ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ล่าสุดก็ได้มี animator ชาวชิลีท่านหนึ่ง ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ผ่านบัญชี TikTok ของเขาที่มีชื่อว่ามาตินคิงครับ เขาเป็น animator มากประสบการณ์ที่ทำงานให้กับอนิเมะเรื่อง Nier Automata และดันดันดันมาแล้ว อีกทั้งยังมีประสบการณ์ทำงานให้กับแอนิเมชันเรื่อง Blue Lock Season 2 นี้อีกด้วย โดยเขาได้ออกมาทำคลิปเปิดเผยความยาวประมาณ 1 นาทีครึ่งครับ ซึ่งก็มีเนื้อหากล่าวเอาไว้ว่า ผมทำงานให้กับตอนที่ 2 ของอนิเมะเรื่อง Blue Lock และผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมแอนิเมชันถึงออกมาแย่ขนาดนั้น เรื่องราวมันเริ่มต้นมาจากเมื่อหลายเดือนก่อน ผมเริ่มทำงานให้กับเรื่อง Blue Lock Season 2ซึ่งในซีซั่นนี้ผมไม่ได้ถูกมอบหมายให้ทำแค่ 1 ตอน หรือ 2 ตอน หรือ 3 ตอนเท่านั้น แต่ได้รับมอบหมายให้ทำถึง 5 ตอนด้วยกัน โดยที่ผมต้องรับผิดชอบงานแอนิเมชันประมาณ 20-22 ฉาก ซึ่งก็จะเป็นการสร้างฉากขึ้นมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย เริ่มตั้งแต่การวาดโครง layout ด้วยซ้ำ ปัญหาต่างๆมันเริ่มต้นขึ้น ไม่ได้เกิดมาจากตัวของ animator เอง ผมมั่นใจว่าทั้งตัวผมและ animator ทุกคนที่ทำงาน พวกเราไม่ได้อยากให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนั้น ถึงแม้พวกเราจะได้รับค่าตอบแทนที่น้อย และมีเวลาในการทำงานที่จำกัดมากๆ แต่พวกเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้แล้ว คณะกรรมการการผลิตตัดทรัพยากรหลายอย่างที่ animator ทำไว้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลา แม้ในตอนแรกผมจะถูกมอบหมายให้ทำงานซีซั่นที่ 2 นี้ถึง 5 ตอนก็จริง แต่ผมได้ตัดสินใจออกจากโปรเจกต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังทำได้เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น เพราะปัญหาในด้านการผลิตล้วนๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกไม่แน่ใจในคุณภาพของงานที่จะออกมา ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลา พวกคณะกรรมการจึงตัดสินใจที่จะลบทรัพยากรหลายอย่างที่ถูกใช้ในการทำแอนิเมชันจนผลงานแอนิเมชันหลายชิ้นของผม ถูกตัดออกไปในเวอร์ชันสุดท้ายก่อนที่จะฉาย พวกเขาได้ตัดการเคลื่อนไหว ตัดเฟรมบางเฟรมออก หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นๆแทนก็มี เพื่อลดรายละเอียดและความซับซ้อนของการเคลื่อนไหว หรือพยายามทำให้มีจุดที่จะต้องแก้ไขน้อยที่สุด ซึ่งมันสามารถทำให้พวกเขาประหยัดเวลาในการทำงาน และสามารถทำให้งานเสร็จทันตามกำหนดการได้ ซึ่งความผิดเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่คนที่มาทำต่อจากผมนะครับ เพราะพวกเขาก็น่าจะทำดีที่สุดแล้ว ภายในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด จริงๆ แล้วปัญหาเหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับอนิเมะเรื่องจูจูสึไคเซ็นมาแล้วเช่นเดียวกันครับ หรือแม้แต่ในอนิเมะส่วนใหญ่หลายๆ เรื่องก็ด้วย เพราะปัญหาทุกอย่างมันเกิดจากเหล่าคณะกรรมการการผลิตของอนิเมะ พวกเขามักจะคิดถึงแค่เรื่องผลกำไร โดยไม่คำนึงถึงสภาพการทำงานของพวกพนักงาน และด้วยสาเหตุนี้เองครับ ผมจึงไม่ทำงานในตอนอื่นๆของ Blue Lock อีก เมื่อผมทำตอนที่ 2 เสร็จ ผมก็ตัดสินใจออกจากโปรเจกต์ตามที่ผมตั้งใจเอาไว้ ผลลัพธ์สุดท้ายมันออกมาแย่มากทำให้งานนี้เป็นผลงานที่ผมไม่ภาคภูมิใจที่จะอัปโหลดมันเลย ซึ่งทางคุณมาตินคิงเขาก็ไม่ได้ภูมิใจจริงๆครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสังเกตเห็น bio บัญชี TikTok ของเขาก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ใส่เครดิตการทำงานเรื่อง Blue Lock เอาไว้เลยด้วยซ้ำ มีเพียงแค่เรื่องอื่นๆที่เขาใส่ไว้ ตามรูปภาพที่ผมแสดงให้ดูอยู่นี้เลยครับ แอบเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ทำงานมาแล้ว แต่ไม่สามารถนำมาเป็นเครดิตผลงานให้กับตนเองได้ เพราะอนิเมะเรื่องนี้มันแย่จริงๆครับ แม้กระทั่งทีมงานผู้ผลิตแอนิเมชันเรื่องนี้ ยังต้องออกมาเปิดเผยเอง และยอมรับด้วยตัวเองว่ามันแย่ แสดงว่ายังมีเรื่องภายในอีกมากมายที่เราไม่รู้เยอะเลยนะครับ แถมทางสตูดิโอก็ยังเงียบอยู่เลยด้วย ตัวผมเองก็สงสัยอยู่ว่าอย่าง Blue Lock ซีซั่น1ผลตอบรับมันดีมากเลยนะครับทำไมถึงกล้าที่จะจำกัดงบ หรือเห็นแก่ได้ขนาดนั้น ทั้งที่ตามตรรกะแล้ว ยิ่งของมันดี คุณควรเพิ่มประสิทธิภาพของมันให้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า แต่มาตัดฉากออกไปเยอะซะจนมันกลายเป็นสไลด์โชว์แบบนี้ทำเอาผมงงมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันแย่ลงไปกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่การตัดงบประมาณนิดๆหน่อยๆเพื่อผลกำไรแล้วนะแต่นี่มันตัดไปเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ mindset ของทางคณะกรรมการการผลิตของพวกเขาจริงๆนะครับสำหรับใครที่เคยสงสัยในประเด็นนี้ และบังเอิญแวะมาดูคลิปของผมเนี่ย ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คลายข้อสงสัยไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะถ้าหากมาสรุปกันอีกทีเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยครับว่าเหล่าทีมงานโดนจำกัดงบจากทางพวกผู้ใหญ่จริงๆครับ จากที่เขาได้มีการสื่อสารออกมา เขาค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจเหล่าคนที่ทำงานด้าน animator ให้กับอนิเมะเรื่องต่างๆอยู่พอสมควร และพยายามที่จะ defend ว่ามันเป็นเพราะเหล่าคณะกรรมการ หรือก็คือพวกผู้ใหญ่ที่คุมโปรเจกต์อยู่จริงๆนั่นเอง เหล่า animator ทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆครับ เพราะพวกเขาเหล่านั้นมีเวลาในการทำงานที่ค่อนข้างจะจำกัด อีกทั้งยังมีในเรื่องของความกดดันที่ทีมงานจะต้องเผชิญ รวมไปถึงได้รับงานมาในปริมาณที่มากจนเกินไป รายได้พวกเขาก็ค่อนข้างต่ำ ไม่สัมพันธ์กับปริมาณของงานที่ต้องรับผิดชอบสักเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อพวกเขามีเวลาในการทำงานที่จำกัด มีตารางงานที่แน่นและโหลดมากๆ ประกอบกับโดนกดดันเร่งทำงานให้เสร็จตามตาราง ผลลัพธ์ที่ออกมามันจึงเป็นแบบที่เราได้เห็นกันนั่นเองครับ ซึ่งในมุมมองของผมก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ดู Blue Lock ซีซั่น2นี้จะต้องเข้าใจประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้อยู่แล้วครับ ไอเรื่องการเห็นแก่รายได้และผลกำไรเนี่ยมันมีอยู่ในทุกๆสังคมการทำงานเลยนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เขาด่าและพูดถึงปัญหานี้ ผมมองว่าเขาไม่ได้ด่าเหล่า animator ที่ทำงานโดยตรงหรอกนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาต่างก็เข้าใจกันดีว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเป็นเพราะอะไรอยู่แล้ว คนที่จำกัดงบได้ก็จะมีแต่คนที่คุมงานเท่านั้น คนทำงานตาสีตาสาอย่างเราๆมันไม่มีอำนาจการตัดสินใจขนาดนั้นอยู่แล้วครับ แอบเห็นใจคนทำงานอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ทางสตูดิโอผู้รับผิดชอบการผลิตเรื่อง Blue Lock ซีซั่น2นี้ก็ยังคงเงียบอยู่ ไม่ได้มีการออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลย ปล่อยให้ทีมงานต้องพากันออกมาอธิบาย ถึงข้อผิดพลาดตรงนี้เอง ผมมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับพวกเขาสักเท่าไหร่ครับ ทางสตูดิโอเนี่ยควรจะออกมาพูดอะไรบ้าง หรือออกมาสื่อสารข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเหล่าแฟนๆแบบตรงๆไปเลยจะดีกว่าทางช่อง Shinobi Rising เนี่ยก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนที่ต้องพบเจอกับปัญหาดังกล่าวนี้ แล้วอาจจะได้รับผลกระทบหรือแรงกระแทกต่างๆจากคนดูด้วยนะครับ ไม่อยากจะให้หมดกำลังใจการทำงานกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปว่าด้วยเรื่อง Animation โคตรแย่ของ Blue Lock ซีซั่น2เดี๋ยวก่อนจากกันไปเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูคลิปจริงที่คุณมาตินคิงออกมาเปิดเผยถึงปัญหาในเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะครับใช้เวลาประมาณ1นาที32วินาทีโดยในช่วงท้ายคลิปของเขานั้นจะมีการเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงผลงาน Animation ของ Blue Lock ซีซั่น2ที่เขาได้ทำเอาไว้ด้วยซึ่งเป็นผลงานที่เขาได้รับอนุญาตให้สามารถเผยแพร่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อนๆลองดูความแตกต่างของ Animation ที่เขาทำกับสิ่งที่ถูกปล่อยออกมาให้พวกเราเหล่าผู้บริโภคได้เสพกันได้เลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรและถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
Trabajé en el segundo episodio de Blue Lock y te cuento por qué su animación fue tan mala.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Hace varios meses atrás empecé a trabajar en la segunda temporada de Blue Lock, en la cual trabajaría no en solo un episodio, ni dos, ni tres, sino que en 5 episodios. Partí trabajando en su segundo episodio, en el cual me tuve que hacer cargo de aproximadamente 20 cortes, encargándome de animar de cero estas escenas, es decir, layout. Pero curiosamente, en este punto no inicia el problema. Estoy seguro que no solo yo, sino que todos los animadores que participamos en este episodio No hicieron el trabajo que resultó en el final. Para la poca paga y el poco tiempo que se nos dio, hicimos lo mejor que pudimos. El problema vino después, cuando la producción se vio apretada con las fechas, decidieron eliminar muchos de los recursos que se utilizaron en la animación. Hubieron muchas de mis animaciones las cuales estaban capadas en su versión final, es decir, eliminaron total movimiento, algunos frames o simplemente las hicieron diferente. Pero la culpa tampoco la tiene la persona que vino después de mí, ya que probablemente ellos hicieron todo lo que pudieron con el poco tiempo que tenían. Estos problemas, igual como en Jujutsu Kaisen en el pasado y en la mayoría de animes, se debe a que el comité de producción de ciertos animes toman los proyectos pensando simplemente en el dinero y no en la condición de sus trabajadores. Y es por esto que yo no trabajé en ningún episodio más de Blue Lock. Una vez terminé de trabajar en su segundo episodio, decidí salirme. Y como lo pensé, el resultado final fue desastroso y esto hizo que no sea un trabajo del que me sienta orgulloso de subir.
ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลส่วนไหนที่ผมผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเสนอแนะและติชมกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์กันเลยครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนเราเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนใคร มีอีโมจิปั่นๆแบบนี้ ให้ได้เอามาใช้คอมเมนต์กันในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่อง Movie Level 2 เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ ใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถเข้ามาติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ